ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่โรงแรม เซนทิโด้ เกรซแลนด์เขาหลักนะครับ รีสอร์ทแอนด์สปานะฮะที่นี่นี่ ตกแต่งห้องโถงได้แบบเข้ามาแล้วรู้สึกอลังการมากเลยนะครับสวยมากๆทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราได้ห้องพักนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพักกันดีกว่านะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศกันนิดนึงสะดุดตามากๆครับเดินมาเจอตรงมุมนี้เนี่ยเป็นมุมอินเทอร์เน็ต เล่นเน็ตแต่ที่นี่เขามี ฟรี Wi-Fi ให้ใช้นะครับของห้องพักเลย
ได้คีย์การ์ดมานะครับนี่ครับเราจะให้คีย์การ์ดมา2ใบนะครับ รีสอร์ทที่นี่นะฮะ เรานะครับ2112ของเรานะครับวันนี้ครับ ชื่อโรงแรมชื่อ เซนติโด นี่ โอ้ นี่ให้ดูบรรยากาศด้านในนะครับ ก่อนที่พวกเราจะล้มตัวลงนอนบนเตียง ซึ่งยังเรียบร้อยอยู่นะครับ ห้องน้ำอยู่ด้านข้างโอ้เปิด C2 ขนาดนี้ ดีที่มีม่านให้ด้วย นี่ครับนอนกันผู้ชาย2คนนะครับ เตียงเริ่มเลยนะครับ จุดโซฟาด้วยที่นี่อินเทอร์เน็ตฟรีนะครับเป็น Wi-Fi แบบไม่ต้อง login นะฮะเขาหลักนะฮะจังหวัดพังงา มีผลไม้เป็น welcome นะครับปลั๊กไฟมีตรงนี้นะครับมีโต๊ะทำงานให้ด้วย โอ้ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศห้องพักของเรานะครับ แล้วก็ มีชากาแฟ น้ำร้อนให้ ในลิ้นชักมีเครื่องทำกันยุงด้วยครับ โอ้แก้วอยู่ตรงนี้ครับ โอ้นี่ครับแก้วครับ แก้วหลายแบบเลยนะครับ ส่วนตู้เย็นครับ ดูครับโอ้ มินิบาร์ว่างเปล่า ต้องหาเองแล้วครับ มินิบาร์นะครับ มีไฟฉายตรงนี้นะครับแล้วก็ตู้เสื้อผ้า เป็นยังไง มีหมอนเพิ่มให้นะครับ ตู้เซฟอยู่นี่ แล้วตู้แรกนะครับตู้แรกมีอะไรครับ ตู้แรกมีไม้แขวนเสื้อเพียบเลยครับ แล้วก็มีร่ม2อัน โอเคแล้วครับ พักเราก็จะอยู่ริม สระว่ายน้ำนะครับนี่ครับเปิดประตูด้านหลังมานะครับ มีสระว่ายน้ำด้วย แต่ตอนนี้ฝนตกครับ เดี๋ยวออกไปดูนะ ปลดล็อกไง ปึ๊บ นี่นะครับ ว้าว อันนี้เป็นเมนูอาหารนะครับ เห็นวางอยู่ในห้อง ก็เลย นี่ให้ดูครับว่าราคาอาหารของที่นี่ราคาประมาณไหนนะฮะ นี่ผัดไทย 260 บาทนะครับ ข้าวต้ม 160 ข้าวผัด 280 นะครับ มีสลัด มีซุป ซุปนี่100เดียวนะครับ เบอร์เกอร์ 100 เฟรนช์ฟราย 100 นะ คลับแซนด์วิช 200 นะครับ สเต็กแซนด์วิช 270 Italian Delight พิซซ่าก็มีนะครับ 270 Hawaiian 290 ผัดกะเพราครับ 300 ไอศครีมนะครับ 1 สกู๊ป 90 บาท ประมาณนี้ครับ
ชมห้องน้ำกันบ้างครับ นี่ครับ ห้องน้ำนี่จะแบ่งเป็น3โซนนะครับ โซนที่แบบอ่างล้างหน้านะ ก็จะมีนี่ครับ ไดร์เป่าผมด้วยกระจก สำหรับแต่งหน้าโดยเฉพาะเลยนะครับ มีปุ่มวิทยุด้วยนะครับ ตรงนี้เปิดแล้วจะมีเสียงวิทยุ มานะครับ นี่ฝั่งในห้องน้ำนะครับว่างั้น โอ้นี่คืออาบน้ำครับ body lotion ให้มาด้วย ครับ body และ hand สบู่ อันนี้อะไรครับเนี่ย ชุดซ่อม กระดุมอะไรอย่างเงี้ยนะ cotton bud โอ้หลายอย่างนะครับหวีก็มีให้นะครับ shower cap แปรงสีฟันก็มีครับ แปรงสีฟันยาสีฟันมีครับโอเค เยี่ยมเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ แล้วก็ทางขวามือก็จะเป็นห้องส้วมนะครับ มีโทรศัพท์ด้านในด้วย